สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับไฮเอ็นส่งมอบหนึ่งคันนะ วันนี้ก็เป็น เจ้าเอเวอเรสต์นะครับ เป็นตัวขับสี่นะครับ ช่วงล่าง Profender นะครับ ล้อยางนะครับ ก็จัดทรงองค์เอวให้เรียบร้อยเลยนะครับ ปั๊มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม ยี่สิบ แซด นะครับเนี่ยสีเขียวมะนาวนะครับ ล้อก็เป็นของ จี พี นะครับนะสวยๆเลยนะครับ ก้านวายนะครับ ยางโตโย่ครับตัวนี้นะครับ สองเจ็ดห้า ยี่สิบ นี่ มาพร้อมกับจานหน้า สี่หนึ่งศูนย์ ใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับ นี่บันไดของบันไดข้างก็เดิมๆนะครับ มีแต่แรปสีคันนี้นะครับ เป็นสีเทาสวยๆนะครับ หลังก็จะมีเบรกมือไฟฟ้านะครับนะเป็นมอเตอร์ดีๆที่เราให้ไปไฟไม่โชว์แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังก็จานเบรก สี่ร้อย นะครับนะก็เต็มซุ้มกันเลยทีเดียวนะครับนะพร้อมกับจัดทรง สอง นิ้วนะครับ ชุดโหลดด้วยนะสเกิร์ตรอบคันลำนี้สวยงามมากนะครับสำหรับเจ้าเอเวอเรสต์นะครับนะก็ขอศูนย์ศูนย์ศูนย์เกษตรนะครับ จัดชุดนี้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีสไลด์มารับแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย test เรียบร้อยนะครับนะรับประกันแน่นอนครับ สวยหล่อครับโดนใจสวัสดีครับ